ครับ
พี่มานาถ่ายไหมคลิป
นี่ก็ถ่ายคลิป ครับ
แม่มามอบพ่อพายสิงห์หน1,000แล้วก็
เนาะ
พ่อเอกชัย1,000
ครับคุณแม่มาจากไหนครับผม
อ่างทองเนี่ย
อ๋อมาจากอ่างทองโอ้สุดยอดครับ
จ้ะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลย
ก็ติดตามตลอดเลยนะ
ครับก็มอบให้กับพ่อพายเอกชัย 1,000
แล้วก็พ่อพายสิงห์หน1,000
พ่อพายสิงหน 1,000
ครับผม
ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
ขอถูกหวยด้วย
มีโชคมีลาภ
แต่ถูกน้อยนิดเดียว
เลย
ตัวเอง
ครับ
ถูกน้อยนี่ถูกกี่หมื่นเนี่ย
ไม่เป็นไรก็คือได้น้อยได้มากก็ยังได้
จ้าจ้าจ้า
โอ้สุดยอดสุดยอด
งั้นเดี๋ยวนั่งชมบารมีพ่อพายได้เลย
ครับ
ทำไปแล้วจะกลับแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
อ๋อ
ไปทำบุญก่อนพรุ่งนี้ทำกับข้าว
ครับ อ๋อ
คุณเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปกระจายกลับก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ